คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามเบิ่งเด้อ
และนี่คือคลิปสอนเดิมพันมวยออนไลน์ยูฟาเบตใน สาม นาที เริ่มได้ ขั้นแรก ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย มาที่หน้าหลักของยูฟาเบตคลิกเลือกมวยสเต็ปสำหรับท่านใดที่เล่นผ่านมือถือ ให้เลือกไอคอนมวยสเต็ปสอง โยกเงินเข้าให้เรียบร้อย ช่องแรกคือเวลาในการชก โดยหลักการเดิมพันง่ายมากๆ รูปแบบที่หนึ่งคือแบบเดี่ยว คลิกเลือกราคาที่ท่านอยากจะเล่น เมื่อคลิกแล้ว ฝั่งซ้ายมือจะมีรายการการแข่งขัน และช่องให้กรอกจำนวนเงินเดิมพัน ส่วนด้านล่างจะมีในส่วนของการจ่ายเงินขั้นสูงสุด ซึ่งนั่นก็คือยอดเงินที่ท่านจะได้รับ โดยสามารถเดิมพันขั้นต่ำแค่ สิบ บาทเท่านั้นเอง ถูกจริงๆนะ ซึ่งราคาจะมี สอง แบบคือ ราคาสีน้ำเงิน เวลาชนะเดิมพัน ท่านจะได้เงินตามตัวเลขสีน้ำเงินที่ท่านเลือก แต่ถ้าหากท่านแพ้เดิมพัน จะเสียเงินเต็มจำนวน เช่น เดิมพันหนึ่งร้อยบาท กดราคา ศูนย์จุดแปดสอง เมื่อท่านชนะ ท่านจะได้ราคาทุน หนึ่งร้อย บาท บวกอีก แปดสิบสอง บาท แต่ถ้าหากแพ้จะเสีย หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง ส่วนราคาสีแดงคือ เวลาท่านชนะจะได้เงินเต็มจำนวน แต่หากแพ้เดิมพัน จะเสียเงินตามราคาสีแดง เช่น เดิมพันหนึ่งร้อย บาท เลือกราคาสีแดงลบ ศูนย์จุดห้าสาม เมื่อท่านชนะจะได้ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหากแพ้จะเสียเงินเพียง ห้าสิบสาม บาทเท่านั้น หรืออยากเปลี่ยนคู่ สามารถกดยกเลิกการทำรายการได้ เมื่อเลือกคู่และใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้ว ให้คลิกทำรายการ จะมีป๊อปอัพขึ้นมา ให้กดตกลง จะมีหน้าต่างคู่ที่ได้เลือกเดิมพันขึ้นมา ให้กดตกลงอีกหนึ่งรอบ ด้านซ้ายมือจะเป็นการยืนยันคู่ที่ท่านได้เดิมพันไปแล้ว ซึ่งสามารถเล่นกี่คู่ก็ได้ตามใจท่านเลย แบบที่สอง มวยสเต็ป วิธีการเล่นท่านสามารถเลือกราคาที่สองช่องนี้ได้เลย ซึ่งมวยสเต็ปคือการเลือกเดิมพันครั้งละหลายคู่ โดยจะนำราคาทุกคู่ที่ท่านเลือกมารวมกัน สังเกตทางด้านซ้าย ยิ่งหลายคู่ก็จะยิ่งทวีคูณเงินรางวัลมากขึ้นเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีต้นทุนต่ำ แต่ต้องการทำกำไรเยอะๆ ด้วยต้นทุนแค่ สิบ บาท แต่สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สอง คู่ขึ้นไป มากสุดถึง สิบ คู่เลยทีเดียวเชียวพี่น้อง ซึ่งท่านสามารถดูประวัติการชกของนักมวย คู่ที่ท่านเดิมพันได้ที่ไอคอนตรงนี้ และท่านสามารถรับชมการชกแบบสดๆ โดยคลิกที่ไอคอนไลฟ์ตรงนี้
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับหนูหิ่นพันล้าน ในรูปแบบอีสานเนาะ มื้อนี้สิพามาเล่นเกมใหม่เด้อจ้า ชื่อเกมว่าองค์บากกับค่ายโจ๊กเกอร์เนาะ หนูหิ่นก็บ่เคยเล่นมาก่อนเด้อจ้า เพิ่งเล่นเป็นครั้งแรก ตอนนี้เราก็สิมาปักเพิ่มระดับ ว่าเราสิปักเบทจักบาท มื้อนี้หนูหิ่นก็ปักอยู่ที่สามสิบบาทเด้อจ้า เงินเอามาลงทุนก็มีห้าร้อย อ่า แล้วก็กดเข้าไปเล่นเด้อจ้า แล้วก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้า กดเลื่อนลงไปเรื่อยๆจ้า ตอนนี้ก็ยังบ่มี ยังบ่ได้เลยเด้อจ้า ก็เลื่อนเบิ่งกันไปเรื่อยๆ มาดูกันเนาะว่ามื้อนี้สิมีหยัง สิได้หยังกลับบ้านบ่ สิมีหยังแจก สิมีหยังแตกบ่ เราก็มาเบิ่งกันเนาะ ก็เลื่อนลงมาไปเรื่อยๆเด้อจ้า เลื่อนไปเรื่อยๆ ได้บ่ ได้ ได้แล้วจ้า อ้าว สนามมวยได้สนามมวยแล้วจ้า มาเบิ่งว่าสนามมวยสิได้หยัง ได้เป็นเท่าไหร่ อ๋อ ได้ฟรีเกมแล้วจ้า สิบ ฟรีเกมเด้อจ้า ได้แล้ว เอามาตอนนี้มาฟรีเกมกันไปเลื่อนกันไปยาวๆเลยจ้า ตอนนี้ก็มีอยู่ ได้หกสิบบาท อ่า มา อ้าว ได้เพิ่มมาอีกแล้วจ้า เป็นร้อยห้าสิบบาท ซกเข้าไป ซกเข้าไป ได้บ่ ยังบ่ทันได้จ้า ไปต่อกันอีก ซกเข้าไป ได้บ่ ซกไป ซกอีก ได้บ่ ได้จ้า โอ้ ได้อยู่เด้อจ้า เพิ่มขึ้นมาแล้วจ้า เป็นสามร้อยเก้าสิบบาทจ้า ซกเข้าไปอีก ได้บ่ ได้ ซกเข้าไปอีก ได้ โอ้ ได้จ้า แตกอีกแล้วจ้า ไปกันเรื่อยๆจ้า ซกเข้าไปอีก ได้บ่ ยังบ่ทันได้ได้เด้อจ้า การพนันก็มีได้มีเสียเด้อจ้า ถ้าได้แล้วก็ฟ้าวถอนออกเด้อ แล้วค่อยเข้า ทบเข้ามาเล่นใหม่เด้อ ซกเข้าไปได้บ่ แตกบ่ โอ้ สนามมวยแตกเพิ่มขึ้นอีก เป็นฟรีสิบเกมจ้า ฟรีเกมเด้อ เลื่อนกันไปเรื่อยๆ ต่อยเข้าไปอีก ได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วจ้า เป็นหกร้อยกว่าบาทจ้า เอาไปกันต่อเด้อ ฝากถึงผู้ใดที่อยากเข้ามาสมัครก็กดลงไปด้านล่างจะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้อยู่จ้า ไปกันต่อเลยจ้า ตอนนี้ได้เพิ่มมาเจ็ดร้อย ไปกันยาวๆ อ้าว ได้บ่ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบบาท เตะเข้าไปอีก เตะเข้าไปอีก ได้บ่ โอ้ ได้อีก เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วจ้า เฮาก็ไปต่อกันเรื่อยๆเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้ฟรีสองเกมแล้วเด้อจ้า ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆจ้า เตะเข้าไป โซกเข้าไป ได้หยัง ยังบ่ได้นะจ้า ไปกันต่อจ้า ได้บ่ เตะเข้าไป แง้มได้เพิ่มขึ้นมาอยู่หน่อยๆนะจ้า เตะเข้าไป โซกเข้าไป ยังบ่ได้เด้อจ้า เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนจ้า ไปกันเรื่อยๆเด้อจ้า การพนันก็มีได้มีเสียเนาะ หากได้แล้วก็ถอนออกไป แล้วค่อยกลับเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้เด้อจ้า จ้า ค่อยฝากเข้ามาเล่นใหม่ เตะเข้าไป เตะเข้าไป ได้บ่ อ้าว ได้เพิ่มขึ้นมาอยู่จ้า โอ้ เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วจ้า เก้าร้อยแปดสิบห้าบาท ซกเข้าไป อ้าว ได้บ่ มาเบิ่งกันเด้อจ้าว่าราง รางวัลมันสิแตกบ่มื้อนี้ เตะเข้าไป อ้าว รางวัลแตกบ่ ไปกันเรื่อยๆจ้ารางวัล เราต้องรอรางวัลแตกจ้า อ้าว ได้แล้วจ้า หนึ่งพันยี่สิบห้าบาทมาแล้วจ้าเนาะๆ ไปกันต่อเนาะจ้า ตอนนี้ก็พอได้ค่ากับข้าวในเนาะเนาะๆนะจ๊ะ แล้วเราก็ไปต่อกันอีกเด้อจ้า ไปกันต่อจ้า เอาเตะเข้าไป เตะเข้าไป เอาสิได้บ่ ได้เพิ่มขึ้นบ่ โอ้ยังจ้ะ เตะเข้าไป ได้เพิ่มบ่ ไปกันต่อจ้ะ ยังบ่ทันได้ได้มีหยังเกิดขึ้นเด้อจ้ะ เตะเข้าไป ได้บ่รอบนี้ ได้ขึ้นมาคือเก่าเด้อจ้ะ ซกเข้าไป โอ้ รอบนี้เข้ามาอีกแล้วจ้ะ เพิ่มขึ้นมาอีก มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้หนูหิ่นก็เอาเงินมาลงทุนแค่ห้าร้อยก็ได้กำไรกลับบ้านอยู่ห้าร้อย จั่งใดหนูหิ่นก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แอดออนเจ็ดสี่เจ็ด นำเด้อจ้า ขอบคุณเว็บยูฟ่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเด้อจ้า